คือถ้าสภาวะ stagflation ปรับตัวเพิ่มขึ้น ถ้าคุณเห็นเยนผิดปกติ ถ้าคุณเห็นสวิสฟรองผิดปกติเนี่ย ทองย่อแล้วซื้อเลย เราไปขายที่แนวต้าน ถ้าใครจะเก็งกำไร
เราเห็นค่าเงินดอลลาร์ไต้หวันที่แข็งค่าขึ้นมามากนะคะ เยนด้วยนะคะ กระทั่งเงินบาทของไทยก็ยังมีช่วงจังหวะที่แข็งค่าที่สุดในรอบ 7 เดือนนะคะ คือมันเป็นภาพบวกที่เขาไหลเข้ามา หรือว่ามันเป็นเงินที่มาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ชั่วครู่ แล้วก็จะไหลออกไปนะคะ เรามั่นใจกับเงินที่ไหลเข้ามาใน EM ก้อนนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
อันดับแรกก่อนเลยคือมันไม่ได้เกิดจากที่ประเทศพวกเราดีนะครับ ที่แข็งเนี่ย มันเกิดจากดอลลาร์ที่มันอ่อน
ค่ะ
แต่ถามว่ามันจะฟันธงแล้วมันจะไปต่อไหม ผมแนะนำแบบนี้ ถ้าเจรจาการค้าได้แล้วดอลลาร์ไม่เด้งนะ hot money พวกนี้จะไหลต่อเข้ามาในภูมิภาคบ้านเรา และยิวจะกดต่อหุ้นจะขึ้นต่อ นะครับแต่ถ้าดอลลาร์ index วกกลับขึ้นไปเป็น V-shape recovery แน่นอน
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ
อาจจะขออนุญาตให้คุณบอมขยายความในกรณีที่เป็น playbook หรือว่าข้อแนะนำในกรณี stagflation นะคะ คุณบอมแตะมาในช่วงต้นแล้วกีตาร์ว่าน่าสนใจนะคะ คือถ้าเกิดขึ้นจริงๆ ที่เหลือไปหมดนะคะ มีแค่ทอง ฟรังก์สวิส แล้วก็เยนนะคะที่จะ
ดอลลาร์เยน
กรณีนั้นเนี่ยกรณี stagflation นะคะ อาจจะโฟกัสที่ทองก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะไปที่ฟรังก์สวิสกับเยนไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะคะ คุณบอมมี outlook หรือว่ามีคาดการณ์กับทองคำยังไงบ้าง ณ ปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต
ผมอาจจะไม่ได้มี คืออย่างนี้บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยอาจจะไม่ได้มี target price ของทองว่า 3,000x หรือ 4,000 อะไรเงี้ยไม่ได้มีเหมือนโบรกต่างประเทศนะครับ แต่ว่าจะเห็นได้เลยว่ารอบนี้เวลามันเล่นแล้วมันเล่นแรงเนี่ย สาเหตุหลักๆเลยคือมันไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรของ player หลักๆแล้ว มันเป็นการตุนของ Central Bank มันเป็นการเสื่อมค่าของดอลลาร์ที่ลงมาทีเดียว 10 จุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือถ้าสภาวะ stagflation ปรับตัวเพิ่มขึ้นความเสี่ยงนะครับคุณคิดอย่างนี้ถ้าคุณเห็นเยนผิดปกติถ้าคุณเห็นสวิสฟรองผิดปกติเนี่ยทองย่อแล้วซื้อเลยเราไปขายที่แนวต้านถ้าใครจะเก็งกำไรตอบแบบนี้เลยครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่อง เงินที่ไหลเข้า emerging market นะคะ ตรงนี้ก็น่าสนใจอยากให้คุณบอมขยายความเพิ่มนะคะ คือเราเห็นค่าเงินดอลลาร์ไต้หวันที่แข็งค่าขึ้นมามากนะคะ เยนด้วยนะคะ กระทั่งเงินบาทของไทยก็ยังมีช่วงจังหวะที่แข็งค่าที่สุดในรอบ 7 เดือนนะคะ คือมันเป็นภาพบวกที่เขาไหลเข้ามา หรือว่ามันเป็นเงินที่มาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ชั่วครู่ แล้วก็จะไหลออกไปนะคะ เรามั่นใจกับเงินที่ไหลเข้ามาใน EM ก้อนนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
อันดับแรกก่อนเลยคือมันไม่ได้เกิดจากที่ประเทศพวกเราดีนะครับ ที่แข็งเนี่ย มันเกิดจากดอลลาร์ที่มันอ่อน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วถ้าคุณลองดูจากสไลด์นี้นะครับจะสังเกตได้เลยว่ามันก็ไม่ได้ไหลเข้าแค่บ้านเรา นะครับสไลด์นี้กราฟสีขาวเนี่ยคือกราฟ
ค่ะ
FX ที่ทำ record high ของ emerging market กราฟสีฟ้าข้างล่างคือตลาดหุ้น emerging market กราฟสีเหลืองคือ Set Index ตารางที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าตลาดในฝั่งของตัว ตลาดหุ้นเห็นไหมครับ flow 2-3 อาทิตย์นี้ เข้าทุกประเทศ ข้างล่างคือบอนด์บ้านเราก็เข้ามาแล้วแสนล้าน นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็น hot money เป็นคนที่หันมามองว่าเฮ้ยอเมริกามีความเสี่ยงแล้วไหลเข้ามาในตลาดเกิดใหม่ไหลเข้ามาในแกงเก็งกำไรเรื่องของดอกเบี้ยขาลง ไหลเข้ามาในการเพราะว่าอะไรเพราะว่า emerging market เนี่ยดอกเบี้ยลงได้ง่ายกว่าเพราะเงินเฟ้อไม่ได้สะท้อนผ่านservice แรงเหมือนอเมริกา อเมริกาก่อวอร์ดเงินเฟ้อเด้งบ้านเราเนี่ยเงินเฟ้อก็เด้งแต่เด้งไม่แรงหลายๆในสกุลเงินหลายๆประเทศใน emerging market เงินเฟ้อก็เด้งไม่แรงเพราะฉะนั้น room ของการลงอัตราดอกเบี้ยง่ายกว่าและไม่ stickiness ไม่เหมือนไม่หนืดโทษทีไม่หนืดเหมือนอเมริกาเพราะฉะนั้นบอนด์เลยไหลเข้ามาก่อน
ค่ะ
เข้าหุ้นบ้างเพราะค่าเฉลี่ยอยู่11เท่านะครับ12เท่าก็ไหลเข้ามา แต่ถามว่ามันจะฟันธงแล้วมันจะไปต่อไหมผมแนะนำแบบนี้คุณลองดูการเจรจาการค้าของ 4-5 ประเทศหลักๆจีนญี่ปุ่นอเมริกาพวกนี้นะครับถ้าเจรจาการค้าได้แล้วดอลลาร์ไม่เด้งนะ hot money พวกนี้จะไหลต่อเข้ามาในภูมิภาคบ้านเราและยิวจะกดต่อหุ้นจะขึ้นต่อ อย่างบ้านเรา1275ประมาณนั้นหุ้นประเทศอื่นๆก็จะขึ้นต่อเพราะว่าอ๋อเฮ้ยเราเจรจาการค้าได้ emerging market เริ่มฟื้นแต่ถ้า dollar index ไม่ฟื้นล่ะ
อืม
ประเทศต่างๆมันจะเป็นภาพแบบนี้ที่โชว์ในสไลด์นี้จะไปต่อ นะครับแต่ถ้า dollar index วกกลับขึ้นไปเป็น V-shape recovery แน่นอน flow จะเริ่มชะลอตัวแล้วเม็ดเงินจะกลับเข้าไปในอเมริกาแล้ว core port ที่เมื่อกี้ผมพูดไป G Select จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราวางพอร์ตของเราไว้เป็นแบบนี้ครับ
ค่ะแล้ว Dollar Index มันน่าจะมีเงื่อนไขอะไรคะคุณบอมที่เขาจะเด้งจะกลับขึ้นไปได้อย่างน้อยก็กลับไปเหนือ100จากที่เคยลงมานะคะมันมีสิ่งที่จะเป็นตัวผลักดันอะไร ผลการเจรจาหรือสัญญาณอะไร
อันดับแรกก่อนผลการเจรจาลิงก์กับชาร์ตนี้คือ Trade Deficit ของในสหรัฐอเมริกาซึ่งปัจจุบันตอนนี้ Trade Deficit ทำระดับ Record High ขาดดุลการค้าสูงสุด นับตั้งแต่มีการเก็บข้อมูลมาที่ 140,000 ล้านเหรียญของทางสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะครับเลยเป็นที่มาว่า Dollar Index เลยทิ้งเลยไม่นับ 2-3 เรื่องก่อนที่ผมพูดไปเรื่องการเสื่อมค่าแล้วก็เรื่อง stagflation ในเชิงของตัวเทคนิค นะครับสำหรับในฝั่งของตัว Dollar Index เนี่ยเรามองยังไงนะครับ เรามีการวัดแนวรับแนวต้านของ USDX เพียวๆก่อนนะครับ แนวรับแข็งแกร่งรอบนี้ที่ Fibonacci 100เนี่ยจะอยู่บริเวณประมาณ 95.7 ซึ่งถ้าหลุดเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า บาทเนี่ย สมมุติว่าถ้า dollar index ลงไปที่บริเวณประมาณ 95.7 จริงๆเนี่ย บาทเนี่ยไม่ได้เห็น 32 แน่นอนนะครับ 31 ลงไปหรือ3บวกลบ ลงมันจะแข็งค่าขึ้นอย่างมีนัยยะ แต่ไม่ได้แข็งค่าบอกว่าเศรษฐกิจไทยดีนะครับ แต่มันจะลงไปต่ำกว่า
ค่ะ
32 และอาจจะลงไปประมาณ 31 บวกลบ นะครับ ส่วนแนวต้าน 100 เป็นเลขจิตวิทยาเลย ผมถึงบอกว่าถ้าสุดสัปดาห์นี้เจรจาการค้าได้แล้วดอลลาร์ไม่เด้งกลับขึ้นไปเหนือ 100 นะ อันตราย มันจะทำให้ภาพมันอันตราย นะครับ แนวต้าน 100 102 แนวรับ 95.7 ในเชิงของตัว U D Dollar Index ครับ
ค่ะส่วนมุมมองของทาง FED เองล่ะคะคุณบอมมองว่าคือถ้าตอนนี้ทุกอย่างยังโอเคพอรับได้นะคะแต่ว่าในอนาคต FED เห็นความเสี่ยงอะไรบ้างไหมกับเศรษฐกิจที่อาจจะอ่อนแอลงหรือว่าความเสี่ยงที่จะมีมากขึ้นนะคะฝั่งของเงินเฟ้อก็ตามฝั่งของอัตราการว่างงานเองก็ตามค่ะคุณบอม
จริงๆผมมองว่าณวันนี้ตลาดทุนเนี่ยได้กังวลกับเรื่องนี้ไปแล้ว แล้วก็ได้กังวลแทน FED ไปแล้ว ไม่เช่นนั้นเนี่ย dollar index เนี่ยมันไม่ลงมาจาก 110 และลงมาอยู่บริเวณประมาณ 98 มันแปลก ผมเปิดชาร์ตนี้ให้ดูนะครับ จริงๆ อันนี้มันมีความสำคัญ แต่อาจจะอธิบายใช้เวลานิดหนึ่ง ชาร์ตนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัว bond yield 10 ปีของทางสหรัฐอเมริกาผ่านกราฟสีเขียว และ dollar index ผ่านกราฟสีดำ คุณกีตาร์เห็นไหมครับว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมามันแทบจะไปในทางเดียวกันหมดเลย ก็คือดอลลาร์แข็ง bond yield ขึ้น ดอลลาร์อ่อน bond yield ลง ซึ่งก็เป็นสภาวะปกติหุ้น new high แต่สังเกตไหมครับว่าทำไมเดือนที่ผ่านมามันทำ divergence ความหมายคือ dollar index สีดำดิ่งลงมาอย่างมีนัยยะ แต่สีเขียวกดไม่ลง เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ขาดความเชื่อมั่นในสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ขาดความเชื่อมั่นใน FED รวมถึงไม่แน่ใจใน dollar index เลยทำให้2ชาร์ตนี้มันผันผวน แล้วเวลา2ชาร์ตนี้มันผันผวน ตลาดหุ้นทั่วโลกเลยเทแล้วลงมาเป็น 10% เลยถูกไหมครับ ในช่วงปลายกลางเดือนที่ผ่านมา อันนี้คือเรื่องหนึ่ง ตอบคำถามอีกเรื่องหนึ่งถามตอบคำถามคุณกีตาร์ก็คือ แน่นอนตอนนี้ UST มันเป็นพรีเมียม แล้วมันดันเป็นพรีเมียมที่สุดในรอบ 10 ปี เพราะความเวลาคือคุณทีน่าลอง คุณกีตาร์ลองดู แล้วน้องทุกท่านลองดูชาร์ตนี้ คือปกติแล้วอะดอลลาร์UST อะมันไม่เป็นพรีเมียมขนาดนี้นะ ความเป็นพรีเมียมคืออะไร ความเป็นพรีเมียมเหมือนกับ CDS อะครับ รู้ว่าอันนี้เริ่มมีความเสี่ยง ถ้าคุณจะซื้อนะ คุณต้องซื้อพรีเมียมอะ เหมือนกัน เริ่มรู้สึกว่าดอลลาร์จากปกติดอลลาร์ในช่วงของเห็นไหมครับ ในช่วงโควิด เห็นไหมครับ 2122 เนี่ย มันสีแดง
อืม
สีแดงคือมัน discount ความหมายคือเฮ้ยคุณรู้ว่าอเมริกามัน safe แน่นอน โควิดเนี่ยประเทศอเมริกาเป็นประเทศท้ายๆที่มันจะล่มสลาย ก็ไม่ต้องมีพรีเมียม คุณก็ซื้อ discount คุณก็ลุยอยู่ดี แต่ตอนนี้เห็นไหมครับว่าค่าพรีเมียมมันเริ่มกลับมาสูงอย่างมีนัยยะ อันนี้มันเป็นการสะท้อนภาพให้เห็นภาพว่าคนเริ่มไม่มั่นใจในอเมริกา คนเริ่มไม่มั่นใจว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะเอาอยู่ คนเริ่มไม่มั่นใจว่า dollar index จะยังมีเสถียรภาพยั่งยืนอีกสัก 10-20 ปีข้างหน้า ไม่มั่นใจแบบนั้น นะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ภาพทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นนะครับคือคนเริ่มไม่มั่นใจใน dollar index นะครับ
ค่ะ แล้วคือใน message ของ FED เขาดูกังวลเรื่อง recession เรื่อง stagflation บ้างหรือเปล่าคะคุณบอมคะ
กังวลแน่นอนนะครับคือ จริงๆชาร์ตนี้ ตอบคำถามคุณกีตาร์ชัดมาก ชาร์ตขวามือ แกน y ซ้ายมือเป็น invert ก็คือ dollar index ถ้า shift ขึ้นคือดอลลาร์อ่อนตัวตามชาร์ตสีเทา สีเขียวคือ recession ของทางสหรัฐอเมริกาเห็นไหมครับว่ามันเริ่ม shift มาตั้งแต่เดือนมีนา จาก 20% ขึ้นเป็น 40% ก็คือเท่าตัว เห็นไหมครับเส้นสีเทาดอลลาร์อ่อนเลย ตอบคำถามตรงๆว่ากลัว recession คำถามที่ดีกว่านั้นนี่คือเศรษฐกิจถดถอยแน่แต่ถดถอยแบบเงินเฟ้อลงหรือเงินเฟ้อขึ้น
อืม
ถ้าเศรษฐกิจถดถอยแบบเงินเฟ้อขึ้นผมบอกเลยนะครับว่า ไม่มีตลาดไหนเอาอยู่ ถ้าเศรษฐกิจถดถอยแบบ recession FED เอาอยู่ แต่ถ้าเศรษฐกิจถดถอยแบบ stagflation จะมีแค่3อย่าง ที่ขึ้น 1คือทองคำ2คือสวิสฟรัง3คือเยน ที่เหลือเนี่ย ไปกันหมด แล้วผมบอกกันนะครับว่าถ้าเกิดสภาวะแบบนี้ ยิวของสหรัฐอเมริกากองตราสารหนี้ของในสหรัฐอเมริกาที่เป็น high yield ก็ไปไม่รอดนะครับ ทฤษฎีที่คุณบอกว่าเข้าไปในสินทรัพย์ปลอดภัยก็ไปไม่รอดนะครับเพราะว่ามันไม่ปลอดภัยเพราะมัน
อืม
stagflation แต่มันจะไปรอดถ้ามันเป็น recession ถ้าเป็น stagflation มันไปไม่รอดนะครับกองตราสารหนี้คุณต้องเลือกตราสารดีๆ เปลี่ยนจากเผลอๆ investment grade บางตัวก็ไปไม่รอดถ้าเป็น stagflation นะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งในแง่ของนโยบายการเงินก็จะยากด้วยไหมคะคุณบอม คือ recession เนี่ยลดดอกเบี้ยสู้อัด QE ก็ได้สภาพคล่องอัดเข้ามานะคะ stagflation สู้ยังไง คุณบอมมองยังไงคะ เรื่องของความยากของโจทย์นโยบายการเงินของ FED ถ้าเป็นกรณี stagflation
มันไม่ได้เกิดขึ้นมา น่าจะ หลายสิบปีครับ30 ปีนี้ยังไม่ค่อยเกิดภาวะแบบนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดสภาวะ stagflation รอบล่าสุดเนี่ยมันเอาไม่อยู่ นะครับ ผมให้น้ำหนักยังไงผมไม่กล้าฟันธง ผมก็ต้องรอดูรายเดือนว่าภาพรวมมันเป็นยังไง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วในช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือนเมษายนช่วงสงกรานต์บ้านเราอะ สัปดาห์นั้นน่ะหน้าหุ้นทุกอย่าง หน้าสินทรัพย์ทุกอย่างเทรดแบบนั้นนะครับ เทรดแบบ stagflation เลยนะครับ แล้วพอคุณรู้ไงครับ
อืม
ว่าเฮ้ยทนไม่อยู่ละ ก็เลยเริ่มออกข่าวว่าเริ่มเจรจากับญี่ปุ่น เริ่มเจรจากับอินเดีย สุดสัปดาห์นี้เริ่มเจรจากับจีน เพราะสัปดาห์นั้นน่ะมันเป็นสัปดาห์ของตัวเลขที่คุณเห็นภาพได้เลยว่าบอนด์ก็เอาไม่อยู่ บอนด์ยังเด้งกระจายเลย นะครับ ก็เลยเห็นได้เลยว่าอ๋อมันเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่เรารู้ว่ามันมี3สินทรัพย์นี่แหละ ที่จะเป็นหลุมหลบภัยที่เหลือเนี่ยไม่มีหลุมหลบภัยทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ไปกันหมด นะครับ ก็เลยตอบคำถามว่า Fed take action ยังไง ตอนนี้ไม่กล้า take เพราะเขาก็ไม่รู้ ว่าจะออกแบบไหน ผมก็ไม่รู้ เขาก็ไม่รู้ แล้วผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้หมด เลยเป็นที่มาที่ตอนนี้นักวิเคราะห์รวมถึงแบงก์ชาติ รวมถึงหลายๆคนทำเป็น sensitivity ทำเป็น case scenario ไงครับ ก็เพราะเราไม่รู้ไง ถ้าเรารู้เราก็ไม่ทำเราก็ฟันธงเลย แต่เราไม่รู้ เราไม่ได้แทงกั๊กนะครับ เราไม่รู้จริงๆ เราก็ทำให้ดูว่า base case worst case เป็นไง แบงก์ชาติก็ทำมาล่าสุดก็เป็น alternative case กับ reference case ก็ทำกันหมด ก็มันทำได้เท่านี้ เพราะเราไม่รู้ เพราะมันเป็น human made นะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ